ซึ่งทางศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกตอนนี้ได้มีการเริ่มดำเนินการกันมาตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ ระยะเวลาเนี่ยผ่านมาเกือบ 1 เดือนแล้วค่ะ ซึ่งผลการปฏิบัติการให้ความช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ของภาคตะวันออก เกี่ยวกับฝนหลวงเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้เราร่วมพูดคุยกับทางท่านผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออก ท่านผอ.วีรพลสุดชาดา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านผอ.คะในเรื่องของการปฏิบัติการฝนหลวงเนี่ยอย่างที่เราทราบกันมาว่าเริ่มมาตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้ว ตอนนี้นี่ทำไปกี่เที่ยวแล้วผลการดำเนินการนี่เป็นยังไงบ้างคะท่านผอ.
ครับในส่วนของการบริการฝนหลวงภาคตะวันออกนะครับ
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่กรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับ ก็ได้เริ่มเปิดปฏิบัติการฝนหลวง ทั่วทุกภาคของประเทศเนี่ยตั้งแต่ 1 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ครับ
ทางศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเนี่ยก็ได้ มีแผนตั้งหน่วยขึ้นที่จังหวัดจันทบุรีสนามบินท่าใหม่ นะครับ และเราก็ยังมีฐานเติมสารฝนหลวงที่สนามบินอุตภเปาจังหวัดระยองด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ทำฝนได้ครอบคลุมทั้ง 8 จังหวัดนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งจาก การที่ เราได้ขึ้นบริการฝนหลวงมานะครับ เราขึ้นบินมาแล้วทั้งหมด 15 วันนะครับ มีฝนตกในพื้นที่ ประมาณ 10 วันนะครับ
ค่ะ
ก็ปริมาณฝนเนี่ยก็อยู่ที่ เล็กน้อยถึงปานกลาง ซึ่งก็ ถ้ารวมทั้งหมดนี้ก็เกือบประมาณ 70-80 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งก็มีตกในจังหวัดสระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดอีกด้วยนะครับ
คือตอนนี้ก็ยังคือแล้วตอนนี้ยังมีการปฏิบัติการทำฝนหลวงอยู่ด้วยไหมคะท่านผอ.ในช่วงนี้ค่ะ
ครับเรายังเปิดการฝนหลวงอย่างต่อเนื่องครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มี
ครับ
เกษตรกรและประชาชนในพื้นที่ขอฝนเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณ 7 จังหวัดนะครับ
ค่ะ
และนอกจากนั้นเราก็ยังมี การช่วยเติมน้ำฝนให้กับอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กขนาดกลางในพื้นที่ของภาคตะวันออกอีกด้วยนะครับ
ครับ
อย่างเช่นที่ ทางชลประทานเองเนี่ยขอให้เราช่วยเติม ให้เนี่ยก็จะมีอ่างเก็บน้ำที่สำคัญก็ คืออ่างขุนด่านปราการชลนะครับ
ครับ
อ่างเก็บน้ำของศรียัด อ่างบางพระ อ่างหนองปลาไหล อ่างประแสแล้วก็อ่างเก็บน้ำนฤบดินทร์จินดานะครับ ซึ่งเราก็ ช่วยบริการฝนหลวงเติมน้ำให้กับอ่างต่างๆเหล่านี้อยู่ครับ
ครับพื้นที่ที่น่าเป็นห่วงในของภาคตะวันออกของเรามีพื้นที่ไหนบ้างไหมครับ
อืมค่ะ
ครับสำหรับ พื้นที่ตอนนี้ ที่ เกิดการทำฝนให้เร่งด่วนก็คือพื้นที่การเกษตรนอกชลประทานนะครับ
ครับ
โดยในภาคตะวันออกของเราเนี่ยมีทั้งที่เป็นพืชไร่แล้วก็ไม้ผลนะครับ พื้นที่การเกษตรในภาคตะวันออกเนี่ยมีประมาณ12เกือบ13ล้านไร่นะครับแต่ เป็นพื้นที่ในเขตชลประทานเนี่ย เพียง 2.7 ล้านไร่เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นยังมีพื้นที่นอกเขตชลประทาน นะครับ อีกที่ต้องอาศัยฝนตก หรือฝนธรรมชาติช่วยเนี่ย10 กว่าล้านไร่นะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็มีทั้ง ไม้ผลพืชผักแล้วก็พืชไร่ต่างๆนะครับข้าวอ้อยมันสำปะหลัง ไม้ผลก็อย่างเช่นทุเรียนมังคุดเงาะลำไยนะครับก็ขอเข้ามา ตอนนี้ก็7จังหวัดแล้วครับที่เรา ที่จะบริการฝนหลวงช่วยเหลืออยู่ครับ
อืมค่ะคือเมื่อสักครู่ท่านผอ.บอกว่ามีประชาชนเนี่ยที่เขามาขอให้ขึ้นทำฝนหลวงดิฉันเลยอยากจะทราบว่าเอ๊ะมันมีขั้นตอนในการขอเนี่ยขอให้ทำปฏิบัติการฝนหลวงนี่มันต้องเริ่มจากตรงไหนยังไงบ้างคะท่านผอ.
ครับ
ครับในส่วนของการขอให้ ทางกรมฝนหลวงเนี่ยช่วยบริการฝนหลวงให้นะครับก็ตอนนี้
ค่ะ
มีหลายช่องทางนะครับ อย่างเช่น ก็ผ่านทางไลน์ของเว็บไซต์กรมฝนหลวงเลยก็ได้นะครับหรือผ่านสื่อโซเชียลมีเดียอย่างเช่น Facebook LINE แล้วก็ Twitter ก็ได้ครับหรือตอนนี้ ทางศูนย์ประจำทุกๆภาคเนี่ยนะครับ จะมี เรามีอาสาสมัครฝนหลวง นะครับ ในทุกจังหวัด แล้วก็ครอบคลุมเกือบทุกอำเภอนะครับ เกษตรกรหรือประชาชนในพื้นที่เนี่ยสามารถขอผ่านมาทางอาสาสมัครฝนหลวงได้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็สามารถขอฝน ผ่านหน่วยงานต่างๆของจังหวัดได้เช่นกันนะครับอย่างเช่นทางเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัด หรือทางเกษตรและสหกรณ์จังหวัดก็ได้นะครับ แล้วก็มี ผ่านทางหน่วยงานราชการอย่างเช่นชลประทานหรือป้องกันภัย ก็ได้เช่นกันครับ
โอ้แล้วอย่างนี้มีเกณฑ์การขอไหมคะหรือว่าใครมาขอเราก็สามารถขึ้นปฏิบัติการฝนหลวงให้ได้เลย มีหลักเกณฑ์ใดๆในการพิจารณาไหมคะท่านผอ.
สำหรับหลักเกณฑ์นะครับก็
ค่ะ
จะต้องมีข้อมูลนะครับหนึ่งจะต้องมี ชื่อผู้ที่ร้องขอฝนมานะครับ แล้วก็ พืชที่ต้องการให้ช่วยทำฝนคือพืชชนิดพืชเป็นอะไรนะครับแล้วก็มีปริมาณพื้นที่ จำนวนกี่ไร่นะครับ แล้วก็ ในพื้นที่ มีฝนทิ้งช่วงมาประมาณกี่วันนะครับอย่างเช่นเหล่านี้เป็นต้นนะครับเพื่อที่เราจะนำข้อมูล
อืมค่ะ
เอามาประมวลผล เรียงลำดับความสำคัญของแต่ละพื้นที่ที่เราจะ เรียงลำดับในการ ขึ้นบริการฝนหลวงช่วยเหลือครับ
โอ้แล้วทีนี้ในเรื่องการทำฝนหลวงมันมีปัจจัยหลายอย่างที่จะประกอบกันทำให้เกิดหรือไม่เกิดฝนแล้วอย่างเนี้ยถ้าหากในกรณีที่ไม่มีฝนตกลงมาเรามีการทำความเข้าใจกับประชาชนว่ายังไงบ้างคะว่าในช่วงเวลาไหนเราสามารถทำฝนหลวงได้หรือว่าช่วงเวลาไหนที่ทำไม่ได้แล้วมีปัจจัยอะไรที่ทำให้ไม่เกิดฝนนะคะท่านผอ
ครับใน การเปิดการฝนหลวงนะครับ การทำฝนหลวงนั้นก็คือการที่เราเอา สาร แต่ละชนิดนี่นะครับขึ้นไปเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับเข้าไปกระตุ้นหรือไปเสริมกระบวนการเกิดและพัฒนาตัวของเมฆนะครับเพื่อที่จะให้
ค่ะ
กลุ่มฝนกลุ่มเมฆฝนเนี่ยพัฒนาตัวได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ตกลงในพื้นที่เป้าหมายได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้น ปัจจัยต่างๆเนี่ยเราก็ต้องอาศัย ธรรมชาติด้วยระดับหนึ่งเช่นกันอย่างเช่น เรื่องในเรื่องของความชื้นในอากาศนะครับ
อืมค่ะ
ครับ
ที่ความชื้นจะต้องมีความชื้นในอากาศเพียงพอที่เราจะ สามารถ เสริมเข้าไปเสริมเพื่อให้กลุ่มเมฆเหล่านี้พัฒนาตัวได้นี้เป็นต้นนะครับ ทั้งในเรื่องความชื้นอากาศในเรื่องของทิศทางและความเร็วลมนะครับเราก็ต้องมีการวิเคราะห์คำนวณว่า จะต้องไป เริ่มโปรยสารตรงพิกัดไหนนะครับถึงจะให้ฝนเนี่ย มาตกตามพื้นที่เป้าหมายได้เพราะฉะนั้น ในขีดจำกัดของ การทำฝนหลวงเนี่ยก็จะมีอุปสรรคก็คือ อาจจะเป็นหลักๆเลยเป็นเรื่องของความชื้นในอากาศนะครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าความชื้นต่ำมากๆเนี่ยมัน ไอน้ำเนี่ยก็ไม่สามารถ ขึ้นมารวมตัวกันเป็นกลุ่มเมฆได้นะครับ
แล้วยังค่ะ
ส่วน การสร้างความเข้าใจให้เกษตรกรหรือประชาชน รับทราบถึงปัญหาตรงนี้เนี่ยทางเราเองเนี่ยก็มี ผ่านหลายช่องทางนะครับมีทั้งการประชาสัมพันธ์ผ่านทางเว็บไซต์หรือสื่อโซเชียลมีเดีย แล้วก็ เราตอนนี้เราช่วยให้อาสาสมัครฝนหลวงในแต่ละภาคเนี่ยช่วยขับเคลื่อนแล้วก็สร้างความเข้าใจให้กับเกษตรกรในพื้นที่ไปด้วยอีกทางหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ประชาชนส่วนใหญ่ก็เข้าใจตรงจุดนี้ดีนะครับว่า มีปัจจัยอะไรที่จะเป็นอุปสรรคในการ ที่ยากลำบากต่อการบริการฝนหลวงครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกนะคะท่านผอ.วีรพลสุชาดาวันนี้มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิบัติการฝนหลวงนะคะที่เริ่มทำกันมาตั้งแต่1มีนาคมแล้วตอนนี้นี่ก็ผลนี่ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีทีเดียวเป็นประโยชน์กับทั้งเกษตรกรแล้วก็ประชาชนทีเดียวนะคะวันนี้ขอขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ